อ่ะ มื้อนี้พอแล้วพี่น้อง <laughs> เต็มที่แล้วมื้อนี้ รถบ่มีหม่องใส่เลยครับ รถคันน้อยโพด นี่ จังหวะ ตกบ่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง แตงโมปัด <laughs> แตงโมทิ้งพี่น้อง เป็นตาเสียดายบ่ บ้านเฮาก็ทิ้งบ่เป็นแน่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่ละลูกพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออน บ่ทันเบิดเด้พี่น้อง มันบ่มีหม่องใส่ ยังหลาย หลายคักพุ้นน่ะ มื้ออื่นเขาเจ้าคือสิปั่นแล้ว เฮาคือสิบ่ได้มาเก็บพี่น้อง ก็สิเอาแค่นี้ พอได้กิน แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ คันเขาปั่นบ่แล้ว มันก็สิมีเวลามาบ่มื้ออื่น ผมก็ยังบ่ทันรู้อยู่ครับ แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ ยังหลายเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาบักโม